สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในเดือนกรกฎาคม 2566 นี้ถือว่าเป็นเดือนที่เรื่องที่ต้องระวังก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับเรื่องบางทีเรื่องของการเดินทางคุณอาจจะต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุรถลาชำรุดบกพร่องอะไรต่างๆนะครับหรือบางทีมันมีเหตุกับการเดินทางอะไรที่มันด่วนๆอาจจะเป็นเหตุให้มีความน่าทุกข์ใจหงุดหงิดใจอยู่บ้างนะครับแต่จุดเด่นในเดือนนี้ของคุณก็คืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็เรื่องของโชคลาภความสำเร็จซึ่งในเดือนนี้เนี่ยดาวมีกำลังดีมีโอกาสกับเรื่องของการงานที่มันจะโดดเด่นยิ่งใหญ่ได้ดีสำเร็จอะไรต่างๆได้ดีนะครับก็รายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกัน สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวลัคนาพิจิกว่าเดือนกรกฎาคม 2566 เนี่ยชาวลัคนาพิจิกเนี่ยจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกต้นคลิปอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มมาเลยครับมาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาพิจิกก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้เนี่ยทั้งเดือนเลยดาวตัวตนของคุณก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ากัมมะแน่นอนครับเวลาตัวคุณไปอยู่ในเรื่องของกัมมะที่เป็นเรื่องของการงานหรือกิจกรรมคุณก็จะมีกิจกรรมที่คุณจะต้องทำคุณจะต้องไปโฟกัสไปจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานในมุมที่ดีก็คือการที่ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นคู่มิตรของคุณเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่คุณไปทำงานไปร่วมอะไรหรือมีคนมาร่วมอะไรในงานเนี่ยก็ถือว่าจะมีมิตรที่ดีมาคอยช่วยมาคอยร่วมในงานของคุณการมีดาวเกตมาอยู่ร่วมกับตัวคุณในช่วง 1-14 มันก็ส่งผลให้คุณเองก็มีศักยภาพอะไรที่มันดูหลากหลายดีมีความกระตุ้นความขยันได้ดีเพราะดาวอังคารอยู่กับดาวเกตมันก็จะถูกดาวเกตเสริมหรือกระตุ้นนะครับมันส่งผลให้คุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรต่างๆได้ดีเพราะดาวเกตถูกมองเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ในมุมที่ไม่ค่อยส่งผลดีหน่อยก็คือที่ต้องระวังก็คือการที่โดนดาวเสาร์มาเล็งตัวคุณอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นดาวเสาร์กับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวที่มันไม่ค่อยถูกกันมันเป็นคู่ของการปะทะคู่ของความขัดแย้งคู่ของการแตกหักดาวเสาร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะซึ่งหมายถึงการเดินทางก็ได้การเจรจาการติดต่อมันก็อาจจะทำให้ดูยากหน่อยหรือคุณก็ต้องระมัดระวังเวลามีเรื่องของการเดินทางมันอาจจะดูมีอุปสรรคต้องระวังเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะดาวอังคารนอกจากเป็นดาวตัวคุณอีกความหมายหนึ่งเขาเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริซึ่งหมายถึงอุบัติเหตุหรือปัญหาก็ได้ซึ่งมันก็จะอาจจะมีที่เกิดขึ้นกับเรื่องของการเจรจา การเดินทางอะไรที่คุณต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุ และอย่างที่บอกครับเวลาดาวอังคารกับดาวเสาร์เจอกัน มันเป็นคู่ปะทะคู่แตกหักมันก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้ว และด้วยจากดาวใหญ่ก็คือดาวราหูที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของรถลาบ้านช่องก็ได้นะครับ ดาวเนี่ยไปอยู่ในคำว่าอริ นั่นหมายความว่าอะไรที่เกี่ยวกับรถลาพาหนะของคุณเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ง่ายที่มันจะมีปัญหามีอุปสรรคนะครับมีความชำรุดอะไรที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องตรวจเช็คให้ดีเพื่อป้องกันเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับการที่ดาวเสาร์มาเล็งกับดาวศุกร์ด้วยนะครับ ดาวเสาร์เป็นเรื่องของการเดินทางอย่างที่บอก แต่ดาวศุกร์ความหมายหนึ่งมันมาจากคำว่าวินาศบางทีมันอาจจะมีเกณฑ์ต้องเดินทางอะไรด่วนๆก็ได้ และเป็นเหตุให้คุณรู้สึกแบบเครียดทุกข์ใจไม่อยากไป หรือบางทีเนี่ยที่คุณ plan กับการเดินทางไว้มันอาจจะมีอุปสรรค แล้วอาจจะเกิดการยกเลิกการ cancel ขึ้นนะครับ ซึ่งก็มีเหตุการณ์แนวนั้นที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้เหมือนกันนะครับ พอวันที่ 4 ดาวพุธย้าย วันที่ 14 ดาวเกตย้ายออก ไม่ได้สัมพันธ์กับดาวตัวคุณและก็อาจจะทำให้ skill อะไรต่างๆนะครับ หรือเรื่องของการมี sense อะไรต่างๆ ก็อาจจะดูลดลงไปบ้างนะครับ คราวนี้พอวันที่ 17 ดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาได้ตำแหน่งมหาจักรก็ส่งผลดีกับเรื่องการงานแหละนะครับ เพราะคุณเองก็อยู่กับเรื่องการงานด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกับเรื่องการงานนะครับ แต่เดี๋ยวพอปลายเดือนเนี่ยดาวพุธเขาก็จะย้ายมาร่วมกับดาวตัวตนของคุณนะครับ ซึ่งดาวพุธมาอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวมีกำลังดีนะครับ ดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชโดดเด่นดี ดาวได้ตำแหน่งมหาจักรมีกำลังมียิ่งใหญ่ มีความมีบารมีดีนะครับ ดาวพุธมาตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งราชาโชค เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลให้คุณเองเนี่ยก็ในมุมที่ดีนะ มันก็จะทำให้มีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จอะไรต่างๆ ได้ดีขึ้น โดยเฉพาะที่ไปสัมพันธ์กับเรื่องการงาน เพราะดาวพุธเนี่ยความหมายหนึ่งเข้ามาจากคำว่าลาภะที่แปลว่าโชคลาภและความสำเร็จ มาสัมพันธ์กับตัวคุณก็จะมีเกณฑ์กับการเกิดความสำเร็จอะไรในเรื่องของการงานได้เด่นชัดยิ่งใหญ่ได้ดีขึ้น เพราะคุณก็โฟกัสอยู่กับเรื่องงานอยู่แล้วนะครับ แต่ดาวพุธมาอยู่จุดนี้ส่งผลดีกับดาวศุกร์ด้วย เพราะเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกัน ซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องปัตตนิหมายถึงความรักหรือเรื่องของการร่วม การที่มีคนมาร่วมก็ยิ่งส่งผลให้เกิดความสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับ ดาวพุธสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ก็เล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่สมพลกัน มันก็อาจจะส่งผลดีกับเรื่องการเจรจาการติดต่ออะไรให้มันดูมีอำนาจกับการต่อรองอะไรต่างๆ ได้ดีขึ้นนะครับ แต่ดาวพุธเวลามาสัมพันธ์กับดาวอังคารดาวตัวคุณ มันก็ยังกระตุ้นให้คุณ พูดจาอะไรที่แบบว่าเหมือนกับคิดอะไรก็จะพูดออกไปแบบนั้นเลยนะครับซึ่ง อันนี้ก็ยังเป็นจุดที่ต้องระวังอยู่เหมือนกันเพราะเวลาดาวอังคารกับดาวพุธเจอกันบางทีมันจะพูดแรงแล้วอาจจะพูดทุกเรื่องที่คิดเลยนะครับซึ่งก็ต้องไตร่ตรองให้ดี มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพระพฤหัสนะครับซึ่งดาวก็ยังมีกำลังดีแหละได้ตำแหน่งราชาโชคและอยู่ในฤกษ์ที่ดีด้วยนะครับในเดือนนี้ซึ่งถือว่าก็ยังมีกำลังดีคุณยังมีศักยภาพกับการหาเงินหาทองอะไรได้ดีแหละนะครับเพียงแต่ว่าดาวเนี่ยมันไปอยู่ในคำว่าอริมันก็มีเหตุต้องมีติดขัดมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเหมือนกันหรือถ้าในมุมที่ดีก็คือถ้าเกิดคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบสินเชื่อหรือการจะขอเครดิตอะไรเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้เข้ามาได้ดีอยู่แล้วนะครับส่วนในมุมไม่ดีก็คือไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริมันก็จะมีเรื่องของการมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วยและหนึ่งในนั้นก็ดาวราหูที่มาจากคำว่าพันธุก็มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายกับการซ่อมแซมปรับปรุงบำรุงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรื่องของรถนะครับและในเดือนนี้อย่างที่บอกว่าคุณเองต้องระมัดระวังอยู่แล้วกับเรื่องของการเดินทางที่มันอาจจะต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุอะไรที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องหนึ่งที่คุณจะต้องใส่ใจหรือใช้จ่ายไปกับเรื่องของการเงินก็คือเรื่องของการต้องไปซ่อมแซมตรวจเช็คอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องรถลาบ้านช่องของคุณนี่แหละเพื่อจะได้ลดปัญหาที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือดาวเสาร์ที่เขาเล็งอยู่กับดาวอังคารนะครับคือโดนดาวอังคารโดนดาวศุกร์ที่เป็นดาวไม่ค่อยถูกกันเล็งเนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะซึ่งหมายถึงการขายก็ได้ นะครับการขายการเจรจาสื่อเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้บางทีในเดือนนี้การจะขายจะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะดูติดขัดยากอยู่หน่อยเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวพอปลายเดือนนะครับซึ่งพอดาวพุธที่เขาย้ายมาร่วมเนี่ย นะครับดาวพุธย้ายมาก็อาจจะส่งผลดีกับเรื่องการขายให้ทำให้ขายได้ดีขึ้นเพราะดาวพุธเป็นดาวเรื่องของความสำเร็จลาภผลอะไรต่างๆก็อาจจะดูดีขึ้นกว่าก่อนวันที่ 23 และดาวพุธเนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเวลาดาวมาอยู่ในช่องการงานจริงๆมันส่งผลดีกับเรื่องของการงานที่หลากหลายมากขึ้นนะครับแต่เวลาดาวโชคลาภมีกำลังดีมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการได้เงินที่มันเป็นเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยเหมือนกันถึงแม้มันจะไปเน้นกับเรื่องของการงานซะมากกว่าก็ตาม มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาพิจิกนะครับเรื่องการงานเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เด่นของชาวลัคนาพิจิกในเดือนนี้นะครับเพราะว่าการที่ดาวตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของการงานนะครับข้อดีด้วยก็คือดาวอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรแสดงว่า ดาวศุกร์เนี่ยที่เป็นคู่มิตรเนี่ยมาจากคำว่าปัตตนิการร่วมนะครับดาวศุกร์มาจากคำว่าวินาศอะไรที่มันเป็นด่วนเป็นแทรกเข้ามาถือว่ามันก็จะมีโอกาสกับการที่คุณจะทำเหล่านั้นได้ดีคือการที่จะมีใครมาร่วมอะไรกับคุณในงานเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่แบบได้มิตรดีๆนะครับแต่ข้อเสียก็คือการโดนดาวเสาร์เล็งซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะซึ่งแปลว่าเพื่อนก็ได้เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความสับสนนะคือการงานมันดูจะมีมิตรที่ดีแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่จะขัดกับคุณมันก็อาจจะเป็นเพื่อนซึ่งถ้าไปเกี่ยวกับการงานก็คือเพื่อนร่วมงานเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความหมายแบบนี้ครับคือเวลาคุณไปร่วมอะไรกับใครบางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้คุณจะมีมิตรที่ดีที่มาช่วยมาร่วมในงานของคุณ แต่ในเดือนนี้เนี่ยด้วยความที่ดาวมันเล็งกันดาวเรื่องเพื่อนกับดาวตัวคุณเล็งกันและมันเป็นคู่ที่ไม่ค่อยดีนะครับดาวเสาร์เองเดินถอยหลังด้วยเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเรื่องของเพื่อนร่วมงานคุณก็ต้องระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับถึงแม้จะไม่ได้ร่วมงานกันแต่เป็นเพื่อนในที่ทำงานเนี้ยอันเนี้ยก็ต้องระวังความขัดแย้งที่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่ต้องระวังแต่ในมุมที่ดีก็คือในเดือนนี้เนี่ยดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวการงานของคุณเนี่ยดาวเขามีกำลังดีทั้งเดือนนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายความว่าคุณก็ยังมีโชคดีกับเรื่องของการงานที่จะได้เข้ามาเพียงแต่ว่าดาวเนี่ยมันไปได้ราชาโชคในคำว่ามรณะ มรณะแปลว่าไกลแปลว่าเก่าแปลว่าต่างประเทศแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพเพราะฉะนั้นงานในกลุ่มเหล่านี้งานที่ต้องไปจัดการในที่ไกลหรืองานจากแดนไกลงานเก่าๆนะครับยังมีโอกาสกับการเข้ามาได้ดี หรืออีกมุมหนึ่งเนี่ยมรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงซึ่งดาวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นเจ้าเรือนคำว่ามรณะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเองด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไร ยิ่งโดยเฉพาะจัดการซะช่วงต้นเดือนก่อนวันที่4ก็จะมีโอกาสดีได้รับการสนับสนุนกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นได้ดีนะครับ พอวันที่4ดาวพุธย้ายออกมานะครับแต่ดาวการงานของคุณก็ยังมีกำลังดีนะครับยังได้งานไกลยังได้งานเก่างานที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศงานที่เกี่ยวกับสายสุขภาพยังเข้ามาได้ดีนะครับหรืออยากย้ายก็ยังมีเกณฑ์กับการย้ายได้ดีและพอ 14 ดาวเกตก็ย้ายออกจากช่องการงานอาจจะดูเหมือนกับว่าความหลากหลายที่อยู่ในเรื่องของการงานมันก็อาจจะดูลดลงเพราะดาวเกตอยู่ช่องไหนมันจะดูมีความหลากหลายกับช่องนั้นนะครับคราวนี้พอไม่กี่วันดาวอาทิตย์การงานของคุณก็ย้ายมาในวันที่ 17 ซึ่งก็มาสัมพันธ์กับดาวเกตก็ยังส่งผลให้มีความหลากหลายที่ยังเกิดได้อยู่แต่คราวนี้พอดาวการงานไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะมันก็จะมีโอกาสกับการได้งานได้รับการสนับสนุนกับการงานได้ดีงานมีเกณฑ์กับการเติบโตได้ดี อาจจะไม่จำเป็นต้องไปทำในที่ไกลแล้วนะครับคือณตอนนี้งานก็จะได้รับการสนับสนุนได้ดีและดาวอาทิตย์เวลามาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวมันได้ตำแหน่งมหาจักรดาวมันมีความยิ่งใหญ่นั่นหมายความว่าช่วงนี้ถ้าจะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนหรือได้รับความไว้วางใจในงานเนี่ยคุณจะมีโอกาสกับการได้รับผิดชอบงานที่มันใหญ่ๆมันอาจจะไม่ได้ง่ายแหละดาวได้ตำแหน่งมหาจักรมันจะมีความต้องฝ่าฟันหน่อยมันมีความหวือหวามีความสวิงหน่อยแต่มันเป็นงานใหญ่ที่มีโอกาสจะได้รับมอบหมายเข้ามาในจังหวะนี้ และยิ่งเดี๋ยวพอช่วง 23 ไปแล้วที่ดาวพุธเขาย้ายไปอยู่ในช่องการงาน ดาวพุธความหมายหนึ่งมาจากคำว่าลาภะซึ่งเป็นเรื่องของความสำเร็จเป็นเรื่องของโชคลาภดาวพุธตำแหน่งนี้มีกำลังดีมากได้ตำแหน่งอุจจาวิราชมหาจักรราชาโชคเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลให้งานที่ได้เข้ามามีเกณฑ์กับเป็นงานใหญ่ๆซึ่งส่งผลต่อการเติบโตได้ดี และความสำเร็จที่เกิดในงานก็เป็นอะไรที่สำเร็จแบบใหญ่ๆซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ดีเลยนะครับบางทียิ่งจังหวะนี้ถ้าเป็นงานที่มาจากงานไกลๆก็ยิ่งส่งผลกับความยิ่งใหญ่กับการได้รับการตอบรับที่ดีกับการงานด้วยเพราะดาวพุธมาอยู่ในช่องการงานส่งผลดีกับเรื่องคู่ค้าหุ้นส่วนหรือการที่มีคนมาร่วมการไปร่วมอะไรก็จะได้รับโอกาสได้ดีด้วยส่งผลดีกับเรื่องของการเจรจาการติดต่อให้มันดูง่ายขึ้นกว่าเดิมจากเดิมที่มีแต่ดาวอังคารกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวไม่ถูกกันกับการเจรจาแต่พอมีดาวพุธที่เป็นดาวคู่สมพลมาสัมพันธ์มันก็ทำให้การเจรจาอะไรต่างๆก็อาจจะดู smooth มีอำนาจการต่อรองได้ดีขึ้นกับการงานของคุณ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวศุกร์นะครับโดยหลักๆเนี่ยมันมีดาวมฤตยูอยู่ในช่องความรักของคุณอยู่แล้วนะครับก็ถ้ามองในมุมไม่ดีนะความรักมันก็จะยังมีเกณฑ์กับการผันผวนเกิดอะไรในมุมที่มันมีความผันผวนเกิดได้ง่ายอยู่แล้วนะครับคราวนี้ในเดือนนี้เนี่ยถ้ามาดูรายละเอียดที่เกี่ยวกับดาวความรักของคุณดาวศุกร์เนี่ยยังมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ากัมมะแล้วอยู่ร่วมกับดาวอังคารดาวตัวคุณแสดงว่าอาจจะเป็นถ้าเกิดคนมีคู่คู่คุณเขาก็อาจจะต้องไปจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานมีภารกิจที่ต้องจัดการเหมือนกันหรือก็มีเกณฑ์ที่เขาก็จะมีภารกิจที่จะต้องมาร่วมงานมาทำกิจกรรมอะไรที่มาร่วมในงานของคุณด้วยเช่นกันเพราะดาวก็มาอยู่ในการงานและก็เป็นดาวที่คู่มิตรกันแสดงว่าการทำอะไรร่วมกันมีกิจกรรมร่วมกันการทำงานร่วมกันยังอยู่ในมุมที่ดีร่วมกันได้ดีเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ซึ่งถ้าจะมีอะไรที่ส่งผลเสียกับเรื่องของความรักนะครับ ก็คือการมีดาวเสาร์มาเล็งดาวความรักของคุณซึ่งแน่นอนครับดาวเสาร์กับดาวศุกร์เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ถ้าอย่างเหตุการณ์เบาๆก็คือบางทีดาวเสาร์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนข้อมูลข่าวสารการเจรจาการสื่อสารบางทีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆที่คู่ของคุณรับเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุให้เขาอาจจะต้องเครียดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องเลือกกับการเสพข่าวสารหน่อยนั่นคือในมุมที่เป็นเรื่องอะไรเบาๆนะครับหรือบางทีเนี่ยคู่ของคุณเขาก็อาจจะเบื่อกับการจะต้องเดินทางเบื่อกับการที่จะต้องออกสังคมอะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับก็คือไม่แฮปปี้กับการที่จะต้องไป ออกสังคมไปเจอเพื่อนฝูงของคุณนะครับหรือในมุมไม่ดีเลยคุณก็ต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะครับของคุณเองเนี่ยกับคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีอะไรที่มันดูแบบมีเหตุที่มันมีความไม่ค่อยชอบพอกันนะครับหรือมีเหตุให้มีความเครียดต่อกันนะครับซึ่งคุณเองก็ต้องไปใส่ใจหรือเป็นคนกลางที่ต้องระมัดระวังในเรื่องนั้นแต่โดยหลักๆถือว่า กับตัวคุณเองเนี่ยก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีนอกจากมีเกณฑ์กับการมาร่วมงานกันนะครับกับคุณได้ดีนะครับดาวอังคารเป็นดาวที่เกี่ยวกับคำว่าอรินะครับมาอยู่ในงานแล้วก็เจอกับดาวคู่หรือดาวความรักแสดงว่าคู่ค้าหุ้นส่วนมีเกณฑ์กับการช่วยส่งเสริมสนับสนุนกับการแก้ปัญหาอะไรต่างๆโดยเฉพาะในด้านการงานของคุณได้ดีเลยนะครับและเดี๋ยวพอปลายเดือนนะครับจากการย้ายของดาวต่างๆเนี่ยนะครับวันที่ 23 ดาวพุธก็จะย้ายมาอยู่ในเรื่องการงานและมาสัมพันธ์กับดาวศุกร์ดาวความรักนะครับเพราะฉะนั้นการย้ายมาของดาวพุธก็ส่งผลดีเพราะเป็นดาวคู่ธาตุน้ำมันทำให้ดูมีความใจเย็นปรับเข้ากันอะไรต่างๆได้ดีขึ้นซึ่งเดิมเนี่ยก็เข้ากันได้ดีอยู่แล้วกับเรื่องความรักกับตัวคุณนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลดีมากขึ้นซึ่งดาวพุธมาจากอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะด้วยนั่นหมายความว่าคู่ก็จะมีส่วนกับการร่วมการช่วยส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จอะไรต่างๆได้ดีขึ้นด้วยเช่นกัน และข้อดีก็คือที่กังวลว่าในช่วงต้นเดือนอาจจะมีเกณฑ์กับการขัดแย้งกับเพื่อนกับคู่ของคุณเนี่ยนะครับซึ่งพอดาวพุธมามันอาจจะทำให้การปรับกันนะครับต่างๆก็จะดูสื่อสารเข้ากันได้ดีขึ้นลดความขัดแย้งอะไรไปอันนี้สำหรับกรณีคนที่มีคู่ ส่วนคนโสดนะครับเวลาดาวความรักไปอยู่ในช่องการงานและสัมพันธ์ดีกับคุณแน่นอนว่าคุณจะมีเกณฑ์กับการจะได้พบเจอคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กันนะครับซึ่งจะดูมีความเข้ากันได้ดีนะครับรู้สึกว่าเคมีตรงกันเพราะมันเป็นคู่มิตรกันและค่อนข้างจะมีแนวโน้มกับการจะได้พบเจอจากการทำงานหรือเวลาที่คุณไปทำงานนี่แหละคุณก็จะได้มีเกณฑ์กับการที่พบเจอแต่ข้อเสียก็คือการมีดาวเสาร์เล็งอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ถูก ไม่ถูกใจเพื่อนๆคุณก็ได้ หรือในมุมที่ไม่ค่อยดีเลยบางทีเวลาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ ก็อาจจะมีเพื่อนมาเป็นคู่แข่งได้เหมือนกันนะอันนี้ก็อาจจะเป็นในมุมที่แบบเป็นในมุมที่ไม่ค่อยส่งผลดีเลยเพราะดาวที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนค่อนข้างจะไม่ส่งผลดีกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่ในเดือนนี้ มาดูในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาพิจิกนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เดือนนี้ดูมีโอกาสดีนะครับก็คือดาวที่เป็นเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จของชาวลัคนาพิจิกก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้ช่วงต้นเดือนวันที่1ถึงวันที่4เนี่ยดาวเขาไปอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงดีได้ตำแหน่งเกษตรเพียงแต่ว่าไปอยู่ในบ้านตัวเองอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จเกิดโชคลาภเกิดลาภผลอะไรกับคุณได้ดีเพียงแต่ว่ามันจะต้องไปเกิดในคำว่ามรณะถ้าคุณจะได้อะไรเข้ามามีโชคลาภอะไรเข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะได้เป็นของเก่าของมือสองหรือเกณฑ์ที่จะไปได้รับอะไรก็ไปได้รับเวลาไปในที่ไกลๆนะครับซึ่งมันก็อาจจะมีเกณฑ์ถ้ามองในมุมที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกการจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องมรดกก็เป็นจังหวะที่ดีที่มันมีโอกาสกับการจะได้รับเข้ามานะครับหรือการที่อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวการงานและได้ตำแหน่งราชาโชคในช่องมรณะด้วยเนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้รับงานอะไรที่มันเป็นงานในที่ไกลงานที่เป็นงานจากเรื่องเก่าๆงานเก่าๆเข้ามาเนี่ยยังมีโอกาสได้รับเกิดโชคลาภกับเรื่องนั้นได้ดีนะครับคราวนี้พอวันที่4ดาวพุธก็ย้ายมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะ ดาวอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าเดิมแต่มาอยู่ในจุดนี้ก็เป็นจุดที่ถือว่าดาวก็มีกำลังดีไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จก็อาจจะมีโอกาสกับการได้รับความสำเร็จจากการได้รับเกียรติได้รับการสนับสนุนได้รับความรู้การแนะนำอะไรที่ดีนะครับประกอบกับเดี๋ยวพอวันที่14ดาวเกตย้ายมาดาวเกตก็ย้ายมากระตุ้นอาจจะเป็นโชคลาภกับการได้ไปร่วมงานบุญร่วมพิธีกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับด้านของบุญกุศลพิธีกรรมทางศาสนาอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะดาวเกตก็ถูกมองเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และภพเดือนสุภาพมันก็หมายถึงเรื่องของศาสนาเรื่องของบุญกุศลที่มีโอกาสกับการจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวพอวันที่17ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเรื่องของการงานนะครับกรรมะหรืออีกอย่างนึงหมายถึงกิจกรรมก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยิ่งมีโอกาสกับการได้ไปมีกิจกรรมอะไรที่ไปเกี่ยวกับเรื่องด้านบุญกุศลได้ไปร่วมพิธีกรรมอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ดีนะครับและมีดาวการงานมาสัมพันธ์ก็เพิ่มโอกาสกับเรื่องของ การได้รับการสนับสนุนได้รับความไว้วางใจกับเรื่องการงานที่เป็นได้งานใหญ่ๆได้โอกาสที่ได้รับความไว้วางใจกับเรื่องของการงานใหญ่ๆคราวนี้พอปลายเดือน23ดาวพุธก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องการงานซึ่งดาวมาอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรยิ่งใหญ่ดีดาวอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคได้รับความนิยมได้รับการตอบรับดาวอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชมีความโดดเด่นดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับด้านการงานถ้าจะได้รับโอกาสนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานก็เป็นงานใหญ่อยู่แล้วแล้วถ้าทำให้สำเร็จได้มันก็จะเป็นความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่ นะครับอะไรที่เกี่ยวกับเป้าหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานก็จะได้รับการสนับสนุนเพราะได้ตำแหน่งราชาโชคดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชเวลาจะเจรจาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานสำเร็จก็จะสำเร็จแบบโดดเด่นได้ดีเพราะฉะนั้น อาจจะมุ่งเน้นว่าช่วงปลายเดือนเรื่องโชคลาภอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องการงานชัดเจนมากหน่อย และ การที่ดาวโชคลาภมาอยู่ในเรื่องการงานก็สัมพันธ์ดีกับเรื่องของความรักเพิ่มโอกาสกับเรื่องของการจะมีเรื่องของการมีคนมาร่วมหรือแม้แต่เรื่องของความรักเองก็จะมีโอกาสกับการที่จะมีคนมาปฏิสัมพันธ์ที่จะมีโอกาสกับการพบเจอจากการทำงานได้มากขึ้นด้วย และสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่4การที่ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะเพราะฉะนั้นเวลาเดินทางไกลนะครับคุณก็อาจจะเสี่ยงโชคไว้หรือเสี่ยงโชคอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยความสูญเสียความตายที่คุณพบเจอนะครับเช่นไปงานศพหรือไปเยี่ยมคนป่วยเลขห้องอะไรแบบนี้ ก็เอาตรงนั้นมาใช้กับการเสี่ยงโชคเพราะดาวมันมีความแข็งแรงในคำว่ามรณะนะครับส่วนในช่วงวันที่4ถึงวันที่23ที่บอกว่าคุณมีเกณฑ์กับการได้ไปร่วมพิธีกรรมอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็อาจจะเอาตัวเลขจากสิ่งมงคลหรือ จากกิจกรรมที่คุณไปร่วมในงานมงคลเหล่านั้นนะครับเอาตัวเลขที่ได้มาใช้กับการเสี่ยงโชคนะครับแต่พอปลายเดือนเนี่ยดาวโชคลาภมาได้ตำแหน่งมหาจักรจังหวะนี้ถ้าเป็นโชคลาภอะไรเนี่ยมันก็จะได้โชคลาภใหญ่นะเพราะฉะนั้นดาวไปอยู่ในเรื่องของการงานก็อาจจะเอาตัวเลขความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับการงานของคุณสถานที่ทำงานก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นตัวเลขแบบนั้นหรือเป็นการเสี่ยงโชคที่ทำงานนั่นแหละนะครับก็เอาตรงนั้นมาใช้นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือการที่ดาวศุกร์ที่เป็นดาวที่ส่งผลดีกับดาวโชคลาภของคุณด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเสี่ยงกับเพศตรงข้ามก็ค่อนข้างเพิ่มโอกาสหรือส่งเสริมกับเรื่องการมีโชคลาภกับคุณได้ดีด้วยเช่นกัน ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ก็มีลุ้นโชคใหญ่เลยนะครับถึงแม้มันจะไปเด่นเรื่องการงานแต่มันก็ยังมีโอกาสกับเรื่องโชคลาภด้วยเช่นกันนะครับก็ ลองนำไปประกอบการตัดสินใจดูและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาพิจิกในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ